ครับก็ขอสวัสดีสายเลือด crypto สายเลือดบล็อกเชนทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับในช่อง PixPiaw Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมมาอัปเดตในกระแสข่าวของตลาดคริปโตเคอเรนซีให้ฟังเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับของเหรียญ GALA เกมนะครับสำหรับในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมครับผม ครับเหรียญ GALA รับกระแสร้อนแรงนะครับขึ้นแท่นวอลลุ่มสูงสุดอันดับที่สามที่มีนักเทรดให้ความสนใจในประเทศไทยนะครับหลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นไปมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับครับสำนักงานกลต.ในประเทศไทยนะครับเปิดเผยรายงานสรุปสภาวะตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วงสัปดาห์นะครับในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเปิดเผยว่าเหรียญ GALA เนี่ยขึ้นแท่นเหรียญยอดนิยมของคริปโตเคอเรนซีอยู่ในอันดับที่สามที่มีนักเทรดให้ความสนใจ เป็นอันดับที่สามในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านั้นราคามันขึ้นไปแตะที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็ ทุบลงมาเหลือประมาณสัก ห้า บาท หก บาทนะครับซึ่ง ห้า อันดับในการ ให้ความสนใจของนักเทรดของชาวไทยมีเหรียญดังนี้นะครับก็จะมีอันดับแรกก็เป็นพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin นะครับแล้วก็อันดับที่สองเป็น อีเธอเรี่ยม นะครับอันดับที่สามก็เป็นเจ้า GALA นี่เองนะครับส่วนอันดับที่สี่เป็น Tether หรือว่าเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็อันดับที่ห้าคือเหรียญเนียนะครับซึ่งเหล่านี้อยู่ในห้าอันดับต้นๆในการเทรดของประเทศไทยตามลำดับนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาของเหรียญ GALA มันพุ่งขึ้นไปแตะที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลาเพียง ห้า วัน เป็นการดีดตัวครั้งที่รุนแรงตั้งแต่ช่วงที่เคยโดนทุบมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งเหรียญ GALA เนี่ยนะครับมันเคยขึ้น ไปแตะจุดสูงสุดตลอดกาลนะครับที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทในช่วงเดือนพฤศจิกายน อย่างที่ได้เอ่ยไปเมื่อข้างต้นนะครับแต่โดนทุบราคาลงมากลับดิ่งลงมามากกว่าติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในช่วงระยะเวลา สอง เดือนนะครับในราคาที่ประมาณ ห้า บาทถึง หก บาทเท่านั้นเองจาก ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับลงมาเหลือ ห้าถึงหก บาท ซึ่งทำให้นักลงทุนที่ให้ความสนใจกับเหรียญ GALA นั้นก็เจ็บตัวอยู่พอสมควรสำหรับใครที่ กระโดดออกไม่ทันนะครับผมครับล่าสุดตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ราคาของ GALA เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมาประมาณสัก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ ห้า เพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับ จากนั้นราคาก็พุ่ง ติดต่อกันต่อเนื่องกันถึง สาม วัน จนทำให้เหรียญ GALA ดีดตัวขึ้นมากว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในระยะเวลาเพียง สี่ถึงห้า วันนะครับครับ ซึ่งราคาล่าสุดของเจ้าเหรียญ GALA เนี่ยครับร่วงมาจาก สิบสอง บาทกว่าๆ ตอนนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้า บาทแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้อง ฝากให้ติดตามต่อไปว่าราคามันจะอยู่ในเทรนไหนนะครับ ซึ่งเหรียญ GALA นะครับเป็นเหรียญ crypto สายเกมนะครับที่ ตั้งอยู่บนบล็อกเชนของ Ethereum และก็ Binance Smart Chain นะครับ ถูกสร้างโดยบริษัท Gala Game เองนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็จะมีเกมออกมามากมายทำให้ ผู้เล่นเกมนั้นให้ความสนใจเกี่ยวกับ token ต่างๆ ที่สามารถแลกในเหรียญในในเกมของ GALA เองนะครับ อย่างไรก็ตามผู้ที่เข้ามาในการซื้อขายเนี่ยก็หวังเพื่อที่จะเก็งกำไร เพียงเท่านั้นนะครับ ให้ตัวเองได้มีผลกำไรตอบแทนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจในการที่จะลงทุนในเรื่องของ cryptocurrency ก็ต้องมีการศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะนำเงินของคุณมาลงทุนให้เป็นอย่างดีก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้สูญเสียเงินเก็บทั้งหมดในชีวิตของคุณไปนะครับ แล้วก็เพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆ เพื่อที่จะให้เรางอกเงยมีอนาคตที่จะสดใสมีเงินเก็บนะครับ อย่างไรก็ต้องขอฝากไว้ศึกษาให้เป็นอย่างดีก่อนนำเงินมาลงทุนนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ